การแยกกักตัวที่บ้านเนี่ยอันแรกก็คือผู้ป่วยต้องดูอาการตัวเองผู้ป่วยต้องดูว่าตัวเองสุขภาพกักตัวที่บ้านแล้วเนี่ยโอเคไหมยังดีไหมมีอาการมากขึ้นหรือน้อยลงไหมเดี๋ยวจะมีการวัดไข้วัดออกซิเจนในกระแสเลือดวันละสองครั้งถ้าดูตรงนี้ดีก็ไม่น่ามีปัญหาอันนี้คือสุขภาพของตัวเขาเอง อีกส่วนหนึ่งก็คือไม่ให้มีการแพร่กระจายเชื้อต้องไม่สัมผัสกับใครถ้าเป็นไปได้คือแยกอยู่คนเดียวยี่สิบสี่ชั่วโมงพยายามแยกทุกอย่างให้มากที่สุดถ้าต้องออกมาเจอกับคนในบ้านใส่หน้ากากตลอดเวลา ล้างมือตลอดเวลาจับลูกบิดประตูหรือมีจุดสัมผัสทั้งหลายหรือตัวเองถ้าไปจับลูกบิดปุ๊บต้องทำความสะอาดลูกบิดหลักการก็คือแยกตัวเองออกจากคนอื่นๆ โรงพยาบาลก็จะมีการให้เครื่องมือแพทย์ประหลอดวัดไข้เพื่อวัดไข้อย่างน้อยวันละสองครั้ง Pulse Oximeter หรือเป็นเครื่องวัดออกซิเจนในกระแสเลือดที่เป็นที่หนีบนิ้วก็จะเป็นการวัดออกซิเจนพร้อมกับวัดไข้อย่างน้อยวันละสองครั้งอันนี้เป็นสิ่งที่โรงพยาบาลจะให้ไปเลยเพื่อดูสุขภาพของตัวเองนอกเหนือจากนั้นถ้าบางคนที่มีอาการและสงสัยหมอเขาจะมีการให้ทำการออกกำลังกายแบบง่ายๆลุกนั่งหนึ่งนาทีแต่ก่อนจะลุกนั่งเขาจะวัดออกซิเจนก่อนวัดก่อนออกกำลังกายและวัดหลังออกกำลังกายก็จะรู้เลยว่าเป็นยังไงกับหมอจะมีการ telemed คุย วันละสองครั้งเพื่อดูว่าอาการเป็นยังไง นอกเหนือจากนั้นสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขาจัดเงินไปให้โรงพยาบาลนะครับเป็นค่าหมอค่าติดตามและค่าอาหารสามมื้อให้กับคนไข้ก็จะมีการส่งอาหารทั้งสามมื้อไปที่บ้านคนไข้ นะครับทำให้คนไข้ไม่ต้องออกมาซื้อของ ก็จะเป็นลดการแพร่กระจายเชื้อในชุมชนไปในตัวนี่คือสิ่งสนับสนุนทั้งหมดครับ อย่างที่เรียนไปแล้วเรามีเครื่องมือ ในการ follow up คนไข้มีหมอ telemed วันละสองครั้งถ้าคนไข้อาการแย่ลงเราก็มีระบบ refer จากการทดสอบที่ราชวิถีนะครับเราทดสอบเกือบยี่สิบรายมาช่วงเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยคนไข้ทั้งยี่สิบรายหายกลับบ้านต้องใช้คำว่าหายอยู่ที่บ้านตอนนี้เราเอาคนไข้เข้าโครงการแล้วอีกร้อยรายในเดือนนี้เท่าที่เราติดตามดีทุกรายครับเพราะฉะนั้นก็เรียนพี่น้องประชาชนได้ครับว่ามั่นใจได้ครับ